เราตั้งใจนอบน้อมแด่คุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า ที่เป็นที่พึ่งที่นับถือ ข้าพเจ้าขอถึงพระองค์นั้นผู้บริสุทธิ์ ผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ โดยประการทั้งปวง แล้ว แต่การกุศลของข้าพเจ้าที่ทำ บิดามารดาปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวร ทั้งก่อนเข้าและและหลังเข้าแล้ว จะอนุโมทนา ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรงดำรงสติภาวนา ลดลมหายใจเขาออก พระพุทธเจ้าอารมณ์ หาอยู่ตั้งหลายปี สี่ห้าปีหาเหมาะที่เหมาะ ที่สมที่ควร ก็ไม่เจออีกที ปีที่หกนี่ขึ้นปีที่หก จึงค้นพบในธาตุสี่ คนเรามันธาตุมีธาตุสี่ธาตุหก ดินน้ำลมไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุรวมเป็นหก รวมเป็นหกธาตุ เยอะคนเอาธาตุน้ำเอาธาตุ ธาตุลม แต่ธาตุทั้งสี่ทั้งสามนั่นเรียกว่าธาตุประกอบ มันต้องสมบูรณ์ด้วยทั้งสามทั้งทั้งสี่อย่างทั้งห้าอย่าง ทั้งหกอย่าง ดินก็สมบูรณ์น้ำก็สมบูรณ์ ลมก็สมบูรณ์ไฟก็สมบูรณ์ เรียกว่าเสมอกันนะสม่ำเสมอกันเลย อันไหนหนึ่งขาดตกบกพร่องมาได้ถ้าขาดตกบกพร่องก็ป่วย ป่วยเลยธาตุทั้งสี่เสมอเสมอกันอยู่ดีมีสุข ร่างกายแข็งแรงบึกบึนต่อสู้ พระพุทธเจ้าท่านยังบอกไว้ ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง อุปสรรคคือความสำเร็จ ชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยากำลัง อุปสรรคคือความสำเร็จ ทุกอย่างต้องมีอุปสรรค ใช่ไหมมีมีอุปสรรคทั้งนั้นทุกอย่าง แล้วก็มีศัตรูด้วย ศัตรูภายในและภายนอก ศัตรูภายในใจกิเลสมันไม่ยอม มันไม่ยอมนั่ง ไม่ยอมนั่งภาวนา เราต้องทำนั่งทุกวันต้องฝ่าฝืน เพราะฉะนั้นคนโดยมาก อย่างวันนี้ผมพ่อถามโยมคนหนึ่ง ผู้ชายผู้หญิง แค่จะไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลแก้ไหว้พระสวดมนต์เท่านั้น ส่วนภาวนาไม่เคยอายุห้าสิบหกปีเนี่ย โอ้ยยังเอามากๆเลยคนไทยเรา อืม ไหนว่าประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่นั่งภาวนานี่ นอกจากมีการให้ทานก็รักษาศีลเท่านั้น ภาวนานี่น้อยมาก นี่พวกเรามาทำนี่แล้วไม่โชคดี แต่ทั้งนี้ไม่ใช่เราอวดเขาไม่ใช่ เราทำตามหน้าที่ว่า เป็นทางสงบ ทีสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ต้องความสงบต้องการต้องการให้จิตนี่สงบ วิธีให้จิตสงบทำยังไงแล้วก็ต้องมีอุบายมีวิธีทำ อย่างกำหนดลมหายใจเขาออกเนี่ยจิตให้มันอยู่ที่ลม ที่ปลายจมูก เมื่อไรประตู พอประตูใครออกก็รู้ใครเข้าก็รู้ ใครเข้ามาก็รู้คนออกไปก็รู้ ให้รู้อย่างเดียว นานเข้านานเข้าจิตก็เป็นสมาธิ เกิดมาที่ก็เย็น ใจเย็นที่ ใจเยือกใจเย็นใจสบายใจสว่างเสวยแล้ว มาได้อยู่เป็นเป็นวันๆนี่บางทีมันก็ดีบางทีก็ไม่ดี มันอยู่ได้ด้วยอารมณ์ไม่ใช่อยู่ด้วยภาวนา หรือบางทีอยู่ด้วยภาวนานึกพุทโธพุทโธอีกอย่างหนึ่ง มันต้องมีหลายอย่างทำ อย่างเราบริกรรมพุทโธพุทโธหรือลมหายใจก็ออก จนชำนาญ กำหนดปุ๊บมันได้เลย คล้องเกี่ยวกันตลอดเลย จนกระทั่งดึงออกลมหายใจก็ออก อาขาดก็เอาทำไม ทำเนี้ยตั้งจะมันได้ ไม่ได้ก็ไม่ยอมเอา วันแล้วเอาอีก ข้อใช้ใจของสายอะไรอีกอย่างหนึ่งแล้วคน เมื่อแน่ว่าเราได้สร้างบุญกุศลมาเท่าไหร่ บางทีก็ไม่เคยสร้างนั่งทำบุญมา เคยสร้างมาก็นิดนิดหน่อยหน่อย ไม่พอเป็นสะพาน ไม่พอเป็นเป็นเสบียงอาหารการกินอะไร เออ ที่ว่าน้อยมากก็แล้วกันนะ น้อยมาก อย่างพระสงฆ์องค์เจ้าทุกวันเนี่ยเหมือนกัน จะบวชจะบวชอย่างนี้มันจะว่านิพพานคืออะไร สมาธิคืออะไร ทำกุศลคืออะไร ไม่รู้อย่างนั้นนะบวชจะสักแต่ว่าบวชทำบวชทำประเพณี ไม่บวชนี้สถานบวชผ่านการสุขบวชสนุกสบาย รับบทเล่ บวชนี้สงสารบวชผ่านกระสุขบวชสนุกสบาย โบราณเขาว่าไว้ มากวันบวชรับบทเล่นี่ ไม่ใช่บวชหนีสงสารบวช มันบวชโดยมาก มันบวชหนีสงสารบวชผ่านกระสุข บวชสนุกสบายโบราณว่า แค่มัน พูดมาได้แค่ในคอมันแหบ ลมส่งมันก็ไม่มี ไม่เกือบจะหมดอารมณ์ ส่งอะไรนิดๆหน่อยๆมันตั้งใจกำหนดลมหายใจก็ออก ไม่ต้องพูดมาก นี่ลมเข้านี่ลมออกอย่าเร็วนักอย่าช้านัก อย่าเร็วนักอย่าช้านักให้พอดีพอดี คือเราดึงเชือกเนี่ย มันยานเราก็ดึงเข้า เก่งแล้วก็เรียกยานออก มันก็ดึงเชือกนะ ตั้งถึงลมจึงได้ นี่มันเร็วเกินไปก็หยุดเอาใหม่สูบลมใหม่ นี่มันช้าเกินไปก็เอาใหม่ ตอนนี้ไปตั้งใจ อาตมาก็หยุดพูดภาวนาต่อไป สติให้ดี มันอยู่ที่สติ สัมปชัญญะ สติปัญญา เมื่อมีสติมันจะมีปัญญา ปัญญาสติปัญญาเป็นของคู่กัน เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องใช้หรอกเอาที่สติควบคุมจิตให้มันอยู่ก่อน ควบคุมจิตให้มันสงบก่อน ก็มันวิ่งอยู่ตลอดเวลา ไม่มีขอบเขตอยากไปไหนมันก็ไปอยากอยู่มันก็อยู่ วิ่งอยู่รอบแล้วรอบแปดทิศ ไปได้หมด ไปใต้เดินเหนือทิศบน เบื้องบนข้างล่าง สติไว้ วางแยกไว้เป็นกลางกลางให้มันสบายสบาย อย่าไปโกรธอย่าไปข่มเหงมัน มีสติรู้อยู่ตลอดเวลา ประคับประคองเสมอ อย่าไปกดอย่าไปหมกข่มเหงมัน อย่าไปบังคับ มีสติคอยควบคุมมัน สติให้ดีระวังมันง่วงนะ มันง่วง สะบงกระวัง ตั้งสติไว้ ตั้งสติใหม่ สูบลมใหม่ <coughs> อัดลมใหม่ <coughs> อ้าวดี เมตตาตนเมตตาสัตว์ น้อมน้อมแด่คุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธธรรมสงฆ์ เพื่ออุทิศบุญกุศลส่วนนี้ถึงบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ในโลกจักรวาลเนี่ย เป็นเรื่องหน้า เมตตาทั่วไป อ้าวกราบ